เจ็ดเจ็ดเจ็ด Beach Condo เป็นโครงการแห่งใหม่ที่อยู่ห่างจากทะเลที่มีหาดยาวที่สุดในภูเก็ตหรือหาดไม้ขาวนั่นเอง หรือเป็นที่รู้จักกันของหาดที่นักท่องเที่ยวมักไปชมการ landing ของเครื่องบิน ไม่ไกลนักมีร้านขายยา บริการนวดผ่อนคลาย และร้านกาแฟไทย รัสเซีย และยุโรปอยู่มากมายที่ท่านสามารถเดินไปถึงได้ โครงการนี้เป็นโครงการที่สร้างเสร็จแล้ว และสามารถเข้าอยู่ได้เลย โดยจะมีทั้งหมด แปดร้อยยี่สิบ ยูนิตใน แปด ชั้น สำหรับพื้นที่ส่วนกลางก็จะมีสระว่ายน้ำอยู่ทั้งหมด สอง สระ มีร้านอาหาร สนามเทนนิส มินิมาร์ท ฟิตเนส แผนกต้อนรับ สอง จุด ร้านกาแฟ ซาวน่า นวดและสปา และร้านขายยา ในทุกยูนิตจะมีในส่วนของครัว ห้องนอน ห้องน้ำ และระเบียงที่มีวิวสระว่ายน้ำ หรือจะเป็นวิวธรรมชาติ ที่นี่เป็นโครงการที่แตกต่างจากที่อื่นๆ โดยจะมีส่วนลดที่ต่ำกว่าราคาประเมิน และการขอกู้กับธนาคารที่ง่ายและรวดเร็ว เจ็ดเจ็ดเจ็ด Beach Condo เป็นโครงการที่ดีที่สุดที่คุณสามารถซื้อเพื่อเป็นการลงทุน หรือจะใช้พักอาศัยในเกาะภูเก็ตแห่งนี้ก็ได้ เกาะที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก และได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติทั่วโลกกันเป็นอย่างมาก ใครได้มาเยือนแล้วเป็นต้องกลับมาอีก